สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับควร Property Services ทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะ วันนี้นะคะมีที่ดินจัดสรรมานำเสนอทุกๆท่านนะคะ เพื่อที่จะได้เลือกชมและเลือกซื้อกันได้เลยนะคะ และนี่คือลักษณะของที่ดินนะคะ ด้านหน้าของที่ดินอยู่ทางทิศตะวันออกนะคะ รายละเอียดตามนี้เลย ที่ดินได้จัดสรรนะคะ แบ่งเป็นแปลงๆเอาไว้นะคะ ราคาที่ดินนะคะ 10,000 บาทต่อตารางวานะคะ และเนื้อที่ดินแต่ละแปลงนะคะจะไม่เท่ากันนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 400 ตารางเมตร หรือ 100 ตารางวานะคะ ขึ้นไปนะคะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด 10 ไร่ด้วยกันนะคะ และที่ดินแปลงนี้ก็ไม่อยู่ห่างจาก หมู่บ้านจัดสรร และรีสอร์ทต่างๆนะคะ อยู่ที่หน้าทะเลก็ไม่ห่างกันมากมายนะคะ แล้วรอบๆก็เป็น หมู่บ้านของชาวบ้านนะคะ รับรองว่าไม่เปลี่ยวแน่นอน มีวิวภูเขาและบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่คือเนื้อที่ทั้งหมดที่เราจะแบ่งขายนะคะ สำหรับถนนในโครงการนะคะ มีความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรด้วยกันนะคะ สำหรับดินที่ใช้ถมที่นะคะ เป็นดินแดงนะคะ สามารถปลูกต้นไม้ได้นะคะ ไม่ใช่ดินเค็มนะคะ ที่ดินแปลงนี้สามารถใช้2เส้นทางออกไปทะเลได้นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจที่อยู่ที่เป็นส่วนตัวและบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ที่นี่ตอบโจทย์ได้เลย มีทั้งน้ำไฟพร้อมนะคะ น้ำคือน้ำประปานครหลวงของปราณบุรีเลยนะคะ ลักษณะของที่ดินแปลงนี้จะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ และเอกสารสิทธิ์ เป็นโฉนด นส.4 จ.ครุฑแดงนะคะ และมีถนนรอบด้านเลยตามที่ในโฉนดระบุไว้นะคะ แต่ว่าก็ยังเป็นถนน แดงหรือถนนลูกรังอยู่นะคะ จะมีก็แต่ถนนดำด้านหน้าของที่ดินนะคะ นี่เลยค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ห่างทะเลแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ห่างจากชายหาดเขากะโหลก 1.5 กิโลเมตร ห่างจากวัดเขากะโหลก 4 กิโลเมตร ห่างจากหาดปราณบุรี 5 กิโลเมตร เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะจะติดเขตกับเขตปราณบุรี ตำบลปากน้ำปราณนะคะ อยู่ห่างจากตลาดปากน้ำปราณแค่ 10 กิโลเมตร ห่างจากสถานีตำรวจปากน้ำปราณ 11 กิโลเมตร ห่างจากหัวหิน 30 กิโลเมตร ห่างจากถนนชุมชนประจวบคีรีขันธ์ เส้นทางหมายเลข 4020 4 กิโลเมตรนะคะ สามารถเดินทางทะลุไปถึงถนนเพชรเกษมเลย และห่างจากโรงพยาบาลปราณบุรี 12 กิโลเมตร ห่างจากถนนเพชรเกษม 14 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอปราณบุรีและโลตัส ห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ อย่างเช่นแมคโครนะคะ ปราณบุรีก็อยู่ที่ประมาณ 14 กิโลเมตรด้วยกันนะคะ ห่างจากหาด 300 ยอด 8 กิโลเมตร ห่างจากถ้ำพญานคร 15 กิโลเมตร และอยู่ไม่ห่างจากสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากมาย อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 70 กิโลเมตร อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 270 กิโลเมตร และท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเนื้อที่แต่ละแปลง และเรื่องการก่อสร้างนะคะ สามารถแอดไลน์หรือโทรมาได้ตลอดนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ จะได้ส่งรูปภาพหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมไปให้นะคะ ใช้ในการช่วยการตัดสินใจในการซื้อนะคะ ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะ พร้อมขาย พร้อมสร้างและพร้อมให้ทุกๆท่านที่สนใจนะคะ ที่รักบรรยากาศแบบนี้ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะสำหรับคลิปนี้คงถูกใจหลายๆท่าน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ